สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเช็คเลยวิธีเตรียมตัวให้พร้อมก่อนฉีดวัคซีนโควิดควรไม่ควรทำอะไรบ้างสถานการณ์โควิดยังคงรุนแรงขึ้นเรื่อยๆความหวังของประชาชนคือการได้รับการฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันเมื่อร่างกายเจอเชื้อโรคทั้งป้องกันตัวเราและคนรอบข้างเพจ เฟซบุ๊ก ไทยรู้สู้โควิดจึงออกมาเผยแพร่ข้อแนะนำการเตรียมตัวก่อนไปฉีดวัคซีนโควิดตรวจสอบร่างกายก่อนฉีดวัคซีนควรตรวจสอบร่างกายตนเองก่อนต้องพักผ่อนให้เพียงพอไม่อดนอนต้องไม่มีอาการไข้หรือเจ็บป่วยเลี่ยงเครื่องดื่มชาและกาแฟและงดออกกำลังกายหนักสองวันทั้งก่อนและหลังฉีดวัคซีนแจ้งแพทย์ก่อนฉีดแจ้งข้อมูลเบื้องต้นให้แพทย์ทราบก่อนฉีดวัคซีนเช่นโรคประจำตัวประวัติการแพ้ยาหรือวัคซีนการตั้งครรภ์ข้อมูลอื่นๆที่แพทย์ควรทราบคำแนะนำในการฉีดวัคซีนวันที่ฉีดวัคซีนควรดื่มน้ำอย่างน้อย ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน มิลลิลิตรให้ฉีดแขนข้างที่ไม่ถนัดและหลังฉีดสองวันอย่าใช้แขนด้านนั้นอย่าเกร็งยกของหนักหลังฉีดวัคซีนแล้วเจ้าหน้าที่จะให้รอดูอาการในบริเวณที่ฉีด สามสิบ นาทีและถ้ามีไข้หรือปวดเมื่อยมากจนทนไม่ไหวสามารถทานยาพาราเซตามอลขนาด ห้าร้อย มิลลิกรัม ครั้งละ หนึ่ง เม็ดทานซ้ำได้ถ้าจำเป็นแต่ต้องให้ห่าง หก ชั่วโมงสิ่งสำคัญควรเพิ่มเติมตรวจสอบวันเวลาการนัดฉีดวัคซีนให้ดีก่อนจะออกจากบ้านอย่าลืมบัตรประจำตัวประชาชนและรักษามาตรการป้องกันพื้นฐานอย่างเคร่งครัดคือสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างและพกเจลแอลกอฮอล์ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ